สวัสดีครับจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ลูกค้านะครับขับรถ Ford Fiesta นะครับ แต่ลูกค้าไปลงเครื่องใหม่นะครับ เป็นเครื่อง Vios นะครับ อยู่ใน Ford Fiesta คันนี้นะครับ ก็เลยมาหา OBD นะครับ เพื่อติดตั้งนะครับ ดูค่าอุณหภูมิต่างๆของรถนะครับ ลูกค้านะครับเลือกใช้เป็นเกจนะครับ วัด CAG นะครับ รุ่น OFA นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เลย สวยงามนะครับ ติดตั้งนะครับ มีรีโมทให้หนึ่งชุดนะครับ ติดตั้งใน Ford Fiesta นะครับ แต่เป็นเครื่อง Vios นะครับนะครับ มาดูค่าต่างๆได้ครบนะครับ เปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ กดตรงนี้เลย หน้าจอเป็นทัชสกรีนนะครับ ครับนะครับ ตามแรงเท้าเลยนะครับ สามารถติดตั้งได้กับรถหลายรุ่นนะครับนะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้หลายแบบนะครับ นะครับ สวยงามครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ สินค้ามีพร้อมติดตั้งและจัดส่งนะครับ ดูรีวิวเพิ่มเติมได้ที่เพจ OBD SHOP นะครับ วันนี้ลูกค้ารีบกลับนะครับเลยอัดคลิปสั้นๆนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ